สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร rox อย่างเช่นเติม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทได้ สองพันห้าร้อย เพชร สองร้อยเก้าสิบ บาทได้ ห้าพัน เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Ragnarok X Next Generation ครับผม วันนี้ครับผมจะพูดในเรื่องของว่าถ้าเราจะเป็นนักขายจริงๆนะครับผม นักขายก็คือนักหาเงินนะครับผม หาเงินเป็นเพชรชมพูนะ เรามาที่ตารางของเพชรชมพูนะครับ ซึ่งตารางของเพชรชมพูเนี่ยเขาบอกว่านะ ถ้าเราทำการขายของนะครับในหนึ่งสัปดาห์นะ ถ้าขายเกิน ห้าแสนนะครับ ก็จะถูกหักภาษีก็จะประมาณนี้ครับ เรทภาษีนะครับ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ถ้า ห้าแสนถึงหนึ่งล้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถ้าเกินขึ้นไปมากกว่านั้นตอนสัปดาห์นะครับ ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ แล้วก็ ทำไมเราต้อง พูดถึงเรื่องภาษีครับ เพราะว่าเราต้องทำการนะครับผม ถ้าเราจะเป็นนักขายจริงๆนะครับ นี่เราต้องหาตัวช่วยนะครับ ซึ่งตัวช่วยของเรานะ ตัวช่วยของเราก็คือเราต้องมาซื้อ วี ไอ พี นะครับผม ซึ่ง วี ไอ พี ตัวไหนที่คุ้มที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่ ในเรื่องของ P ในเรื่องของ วี ไอ พี นะครับ ก็จะมีแบบสัปดาห์นะครับผม แล้วก็รายเดือนนะครับ ซึ่งรายเดือนนะ เราสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับ รีเซ็ตอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับผม เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ option ว่าเราต้องการ แบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเราซื้อแบบ วี ไอ พี card นะ นี้เราจะพูดโฟกัสไปที่เรื่องของนักขายนั่นเองนะครับ ซึ่งนักขายเนี่ยสิ่งที่ควรมีเลยนะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะ ก็เขาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันแรกครับผม ก็จำนวนครั้งที่เช็คอินนะครับ อ่า จะย้อนหลังได้นะครับ เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดครั้งนะ แล้วก็อย่างนะ อย่างแรกนะครับ เพิ่มการกักเก็บนะ Odin Blessing นะครับ สูงสุด ห้าพัน นะ อันนี้ไม่สำคัญครับ ไม่สำคัญนะ เพราะว่า
Nope.
เราสามารถเก็บ Odin Blessing ของเราได้อยู่แล้วนะครับผม นี่ หนึ่งหมื่น นะ เออ สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น เนี่ย ตรงเลยก็ได้นะครับ ว่า Odin Blessing เนี่ย ผมไม่ได้เก็บเลยนะ ผมใช้ทุกวันนะครับผม ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผม อันแรกนะ อืม เรา เราข้ามไปเลยครับตัวนี้ อันแรกนะ อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับ โอ เอ็กซ์ นะ ก็จะเพิ่มโอกาสผิดนะครับ ถ้าเราผิดหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ตอบ ใหม่ได้อีกนะครับ หนึ่งครั้งนะ อันนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะว่า โอ เอ็กซ์ ผมไม่ค่อยได้ตอบเลย ผมไม่ค่อยได้ตอบนะ แต่ละวันนะ มัน แค่เพิ่มค่า best กับค่า job เฉยๆนะแต่เพิ่มไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยทำนะครับผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะแล้วก็จำนวนไอเทมนะครับอย่างต่อมาจำนวนไอเทมที่ตั้งขายในตลาดกลางนะครับจะเพิ่มขึ้นไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า เราสามารถตั้งขายในตลาดกลาง อยู่สิบอย่างอยู่แล้วใช่ไหมเออ ก็นี่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับอย่างต่อมานะครับก็คือการเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักของนะครับในกระเป๋าของเราขึ้นเพิ่มขึ้น สองพัน นะอันนี้มองว่าสำคัญครับผมสำคัญนะเพราะว่าการที่เราจะขยายกระเป๋าของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น สองพัน เราต้องไปเสียอีก สองหมื่น stamina ใช่ไหมในการซื้อตั๋วนะครับมาเพิ่มกระเป๋านะอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างต่อมานะครับก็คือการตั้งขายแผงนะครับ เพิ่มขึ้นอีกสิบช่องถ้าเราไม่ใช่แบบ สายพ่อค้านะครับเราก็ไม่ต้องก็ได้นะครับอันนี้สำหรับเหมาะกับ สายพ่อค้านะครับผม เพิ่มแผงขึ้นอีกสิบช่องนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็น จำนวนการซื้อไอเทมที่ ซี โอ ซี เพิ่มขึ้นห้าสิบอันนี้ก็ไม่ สำคัญเท่าไหร่นะเออผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ limit การซื้อ diamond นะครับ diamond รายเดือนนะเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น นะครับนี่อันนี้สำคัญครับผม เพราะว่านะครับในตลาดกลางเนี่ยเขามี limit ในการซื้อ เจ้าตัวเพชรฟ้านะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะครับจำนวน diamond นะครับที่ซื้อได้นะในหนึ่งเดือนนะครับผม ก็อยู่ที่ สามหมื่น ครับ สามหมื่น เพชรฟ้านะต่อหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นรายวันนะครับ ห้าพัน นะ ที่สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้สำคัญอยู่นะถ้า แบบเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการที่จะเก็บสะสมเพชรฟ้านะครับหรือต้องการเพชรฟ้า นำไปประมูลของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เยอะครับผมเพชรฟ้านะมีประโยชน์มาก นี่สำคัญนะ เออ limit การซื้อนะครับก็แสดงว่าถ้าเราทำการซื้อ วี ไอ พี card เข้าไปนะครับเราก็สามารถเพิ่มจำนวนการซื้อเพชรฟ้านะครับเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามหมื่น ก็จะเป็น หกหมื่น นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับตลาดกลางเพิ่มยอดภาษีต่ำอีกนะครับผมนี่ตัวนี้สำคัญนะครับปกติเราสามารถ ขายของนะครับได้ ห้าแสน อยู่แล้วนะครับต่อสัปดาห์ใช่ไหมถ้าเราเป็นนักขายนะครับเราต้องขายเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับต่อสัปดาห์นะ ถ้าเราใช้ วี ไอ พี card นะครับถ้า ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านเนี่ยเราก็ยัง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่ วี ไอ พี card นะครับมันคิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเออ ก็ถ้าแนะนำจริงๆนะครับถ้าจะเป็นนักขายจริงๆก็ให้ขายวันละ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านก็พอนะครับถ้าเรา สมัคร วี ไอ พี card นะครับผมเราจะได้ส่วนนี้เป็นผลประโยชน์ของเราที่ดีมากครับผม ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราขายของ หนึ่งล้านนะครับ ถ้าเราขายของได้หนึ่งล้านเพชรชมพูใช่ไหม ถ้าไม่มีนะครับ เราก็จะถูกหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของหนึ่งล้านก็คือ สองแสน นะครับ เราจะเสียหายไปเลยนะครับ เงิน สองแสน เพชรชมพูนะ เราจะหายไปเลย แต่ถ้าเราสมัคร วี ไอ พี card เราจะเสียหายไปแค่ หนึ่งแสน นะครับ งั้นแสดงว่ากำไรนะครับ ต่อสัปดาห์ของเราจริงๆแล้วเราจะอยู่ที่ประมาณ ที่จะหายไปจริงๆก็คือ หนึ่งแสน นะครับ เราก็จะได้ เก้าแสน นะ เออ เต็มๆนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการล็อกอิน ล็อกอินแต่ละวันเราจะได้รับ stamina นะครับผมขวดหนึ่งขวดนะ อันนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะว่าหนึ่งขวดมันอยู่ที่หกสิบ stamina เลยใช่ไหมเออ ก็ เราไปงัดข้ออีกนะครับผม งัดข้อเราจะได้อีกสอง แล้วก็บวกล็อกอินแต่ละวันเราจะได้อีกหนึ่งนะครับ งั้นแสดงว่าเราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ของ stamina นะ ของขวด stamina เราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบฟรีๆแล้วนะครับผม โอเค อันนี้สำคัญนะ เราสามารถเลือกได้หก หกอย่างนะครับผม โอเค ก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นแต่ละวันนะจะเพิ่มจำนวนการเข้าร่วมนะครับผม เอ็ม วี พี และก็มินิหนึ่งครั้ง ก็ เอาง่ายๆก็คือว่าหนึ่งวันนะครับ เราสามารถ เข้าร่วมได้ตลอด ตลอดอยู่แล้วนะครับผมเราจะเข้ากี่ครั้งได้แต่เราจะได้เหรียญรางวัลนะครับผมตามเงื่อนไขของการล่าบอสนะครับ เอ็ม วี พี หรือมินินะเราจะได้แค่วันละสาม ครั้งนะครับต่อหนึ่งเหรียญในการเข้าร่วมนะครับผมก็จะเป็นเหรียญ วี ไอ พี หรือเหรียญมินิแล้วแต่เพื่อนๆจะไปเข้าร่วมนะครับเราจะได้อยู่แล้วนะอันนี้การันตีเราได้อยู่แล้วนะครับผมนี่เป็นเงื่อนไขแต่ถ้าเรามี วี ไอ พี card นะครับเราจะได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเออก็เอาประมาณนี้นะง่ายๆครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของในแต่ละวันนะครับจะเพิ่มจำนวนรางวัลมินิเกมหนึ่งครั้งนะครับผม มินิเกมก็คือนะครับการงัดข้อนั่นเองนะครับเราสามารถงัดข้อได้วันละสองครั้งใช่ไหมครับก็ได้รางวัลนะครับแค่สองครั้งนะครับก็คือขวด stamina นะจะได้อยู่สองขวดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามี วี ไอ พี card นะครับเราก็จะได้มาอีกหนึ่งครั้งและและเราจะได้ขวด stamina นะครับอีกหนึ่งขวดงั้นแสดงว่าสรุปรวมๆทุกอย่างนะครับถ้าเราเลือกนะเลือกตัวนี้ด้วยแล้วก็เลือกตัวนี้ด้วยเราจะได้ขวด stamina นะครับมาอยู่ทั้งหมดสี่ขวดนะครับผมสี่ขวดก็ แสดงว่าเราจะได้อยู่สองร้อยสี่สิบ stamina ฟรีนะครับต่อหนึ่งวันนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะ limit เราสามารถ reset ได้หนึ่งครั้งนะครับผมถ้าเป็น วี ไอ พี การ์ดแบบรายเดือนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ อี พี นี้นะครับก็จะพูดในเรื่องของว่า ถ้าเราจะเป็นนักขายจริงๆนะครับก็ต้องใช้โหมดของฟังก์ชันนี้นะครับแต่ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าให้พูดแบบตามตรงจริงๆนะครับผมมันแพงนะ มันแพงมากครับสำหรับ วี ไอ พี ของเกมนี้นะครับผมถ้าเกมอื่นเนี่ยเออที่ผมเห็นมานะผมว่ามัน เออมันมันก็ถูกนะครับมันก็เหมาะสมสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เราได้มานะแต่สิ่งที่แบบเขาให้มาเนี่ยมัน มันแพงมากครับแต่ถ้าเราแบบเออจะเอาแบบสายที่แบบคุ้มที่สุดนะนะ มันก็คุ้มกับกับเรานะครับที่เราจะเล่นนะอย่างเช่นแบบเราจะหาของมาขายนะครับเพื่อเก็บสะสมเพชรชมพูนะครับเพื่อมีจุดประสงค์ในการแบบเออจะซื้อการ์ดมาใส่ของอะไรประมาณนี้นะครับบางคนแบบบอทการ์ดไม่ค่อยได้นะครับผมอืมก็ นี่แหละครับจะสามารถช่วยให้เราไปล่าการ์ดที่เราต้องการได้แบบง่ายมากขึ้นนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถ้าใครชอบหรือยังไงครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับมีอะไรดีๆนะครับจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆใหม่อีกใน อี พี หน้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม